อันดับที่ 8 แสงโซลิด Solid Light เรื่องของแสงโซลิดมักจะมีขึ้นเสมอๆในช่วงเวลาที่มีการปรากฏตัวของ UFO แสงโซลิดคือแสงที่มีคุณสมบัติเป็นของแข็ง คนที่พบเห็น UFO หลายรายได้รายงานว่าพวกเขามองเห็นลำแสงที่คลี่ออกมาจากจานบินและตกกระทบมายังพื้นดินเบื้องล่าง ยังมีการพูดกันอีกด้วยว่าแสงโซลิดนั้นสามารถส่องเข้าไปในตัวอาคารแถมยังสามารถเลี้ยวได้อีกต่างหาก ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพรรค์นี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน อันดับที่ 7 ท่านเคาเตรสแห่งเดสมอนด์ มีไม่กี่คนนักหรอกที่จะคุ้นเคยกับท่านเคาเตรสแห่งเดสมอนด์ได้เท่ากับผู้คนที่เกิดอยู่ในยุคเดียวกันกับเธอ ท่านเคาเตรสหรือแคทเธอรีน ฟิตเจอรันเสียชีวิตลงในช่วงต้นของศตวรรษที่ 17 และเป็นที่เลื่องลือในความอายุยืนถึง 140 ปีของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมหญิงลึกลับผู้นี้จึงมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานขนาดนั้น มีคนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านเคาเตรสผู้ชราภาพแห่งเดสมอนด์ซึ่งมีชีวิตอยู่ได้ถึง 140 ปี ฟันแท้ของเธองอกออกมา2รอบหรือ3รอบเลยทีเดียว เมื่อฟันชุดเก่าของเธอหลุดไป ก็มีฟันชุดใหม่ขึ้นมาแทนที่ ร่ำลือกันว่าการที่เธอเสียชีวิตนั้นเกิดจากการพลัดตกต้นไม้ตอนที่ขึ้นไปเก็บถั่ว ไม่ได้เกิดเพราะแก่ตายแต่อย่างใด หญิงลึกลับผู้นี้เป็นใครกันแน่ และทำไมเธอถึงมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ ก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 6 ปีศาจร้ายแห่งลอนดอน ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 มีรายงานกว่า 30 ครั้งในลอนดอนว่ามีปีศาจหน้าตาเหมือนคนเดินตามผู้หญิงในที่เปลี่ยว และหลังจากนั้นก็เข้าเล่นงานพวกเธอโดยใช้มีดที่คมกริบเฉือนเสื้อผ้าของเธอจากทางด้านหลัง เจ้าปีศาจร้ายแห่งลอนดอนผู้นี้กลายมาเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวลอนดอนต่างพากันหวาดกลัว จนนำไปสู่การตั้งรางวัลนำจับถึง100 ปอนด์ในที่สุด ในตอนนั้นผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไรวิกวิลเลียมได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อเหตุอาชญากรรมเหล่านี้ เนื่องจากเขาเคยพยายามที่จะใช้มีดแทงคู่หมั้นของตัวเอง ทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะมัดตัวเขาในฐานะปีศาจ แต่เขาก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง และถูกจับเข้าคุกอยู่นานถึง6 ปี ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าปีศาจนั้นมีจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่อุปทานหมู่ หรือเขามีตัวตนอยู่จริงในร่างของวิลเลียมนั่นเอง อันดับที่ 5 ฝาแฝดพอลล็อก ในปี 1958 ฝาแฝดกิลเลียนและเจนนิเฟอร์ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกนี้ โดยที่2 ปีก่อนหน้านั้น พี่สาวของพวกเขาซึ่งก็เป็นฝาแฝดเหมือนกัน ได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุรถชน กิลเลียนเกิดมาพร้อมกับปานแบบเดียวกันกับพี่สาวของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเธอยังจำบ้านที่พ่อแม่ของพวกเธอเคยอาศัยอยู่กับพี่สาวของพวกเธอมาก่อนได้ แถมยังสามารถบอกได้อีกว่าของเล่นชิ้นไหนเป็นของพี่สาวคนไหน และยิ่งน่าขนลุกขึ้นไปอีก เมื่อพวกเธอทั้งคู่สามารถเล่าได้เป็นฉากๆในรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ก่อน และในขณะที่เกิดเหตุรถชน ซึ่งฆ่าชีวิตพี่สาวของพวกเธอไป อันดับที่ 4 ปีศาจขบวนแห่ศพ ความเชื่อเรื่องปีศาจขบวนแห่ศพหรือ Phantom Funerals นั้นอย่างน้อยๆก็น่าจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 17 เวลาที่ต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่เงียบสงัด ว่ากันว่าผู้คนที่กำลังจะตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต จะมองเห็นการมาปรากฏตัวของขบวนแห่ศพ ซึ่งขบวนดังกล่าวไม่ได้มีเพียงภาพที่ดูน่ากลัวเท่านั้น แต่บ่อยๆครั้งมันยังมาพร้อมกับเสียงที่มักจะได้ยินในงานศพอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงที่โหยหวนที่ลอยมาตามลม หรือเสียงของสัปเหร่อที่กำลังเตรียมตัวฝังศพลงไปในหลุม อันดับที่ 3 Vampire Crocklin Grange Crocklin Grange คือบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นของครอบครัวฟิชเชอร์ที่อยู่ในคัมเบรียประเทศอังกฤษมานานหลายศตวรรษแล้ว มันถูกใช้เป็นบ้านพักตากอากาศของพี่ชายสองคนและน้องสาวคนเล็กของพวกเขา หน้าร้อนปีหนึ่ง ในขณะที่กำลังนั่งอยู่ในบ้าน อามิเลียก็มองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นดวงไฟสว่างสองดวงที่อยู่ตรงป่าช้าไกลๆ ทันใดนั้นก็มีใบหน้าหนึ่งโผล่ออกมาที่หน้าต่าง ซึ่งอามิเลียอธิบายว่าเป็นใบหน้าสีน้ำตาลที่มีดวงตาที่ลุกเป็นไฟ มันเข้ามาทำร้ายหญิงสาว เธอจึงกรีดร้องจนพี่ชายของเธอวิ่งเข้ามาหา พวกเขายิงมันได้ตรงขา แต่มันก็ยังคงหนีไปได้ วันต่อมาพี่ชายทั้งสองคนจึงเดินทางไปที่สุสานเพื่อที่จะหาหลักฐาน แต่กลับพบหลุมฝังศพที่เต็มไปด้วยโลงที่พังเสียหาย จนสิ่งที่น่าสยดสยองภายในแตกกระจายไปทั่วพื้น มีเพียงโลงศพหนึ่งโลงเท่านั้นที่ยังคงเป็นปกติอยู่ พวกเขาเปิดฝาโลงออกดู ก็พบผู้ชายคนหนึ่งที่เคยทำร้ายน้องสาวของเขานอนอยู่ พวกเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแวมไพร์แน่ๆ ก็เลยเผามันทิ้งเสียเลย อันดับที่ 2 UFO ไคโคราในปี 1978 การมาปรากฏตัวของ UFO ได้แพร่หลายไปทั่วซีกโลกใต้ ในเวลาเดียวกันก็มีการรายงานการพบเห็นแสงประหลาดตรงตีนเขาตามชายฝั่งของเกาะทางใต้ของประเทศออสเตรเลีย หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องรับโทรศัพท์จนสายแทบไหม้ เนื่องจากบรรดาพลเรือนตามพากันโทรมารายงานว่าพวกเขามองเห็นลำแสงพุ่งออกมาจากทะเล เครื่องบินบรรทุกสินค้าที่บินขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันก็รายงานว่าได้พบเห็นแสงระยิบระยับอยู่บนทะเลพร้อมๆกับแสงประหลาดบนท้องฟ้าด้วยเมื่อทำการทดสอบแสงที่ว่าด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ก็พบว่าแสงเหล่านี้เดินทางด้วยความเร็ว 1,930 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่างภาพหนังสือพิมพ์ชาวออสเตรเลียได้ขึ้นเครื่องบินเพื่อทำการบันทึกภาพแสงดังกล่าวซึ่งเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นเวลาหลายคืนเขาได้เก็บภาพบางภาพที่ถือว่าเป็นหลักฐานที่น่าสะพรึงที่สุดของ UFO เท่าที่มีการถ่ายภาพมาเลยทีเดียวเรื่องทั้งหมดที่ว่าไปนั้นเกิดขึ้นพร้อมๆกับการหายตัวไปของนักบินชาวออสเตรเลียที่ชื่อเฟรเดริก วาเลนทิชในขณะที่เขากำลังขับเครื่องบินอันดับที่ 1 มือที่เต็มไปด้วยขน ในช่วงปี 1920 ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากมาย กระจายไปทั่วถนนสายหนึ่งที่ตัดผ่านดาร์ตมัวร์ในเดวอนผู้ประสบเหตุทั้งหมดล้วนเสียชีวิตและดูเหมือนกับว่าไม่มีคำอธิบายใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เพราะว่าไม่พบสิ่งใดผิดปกติเกี่ยวกับถนนเส้นนี้เลยเย็นวันหนึ่งก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแต่ว่าคราวนี้คนขับรอดชีวิตมาได้เมื่อเขารู้สึกตัวที่โรงพยาบาลตัวเขาก็สั่นเทาอย่างเห็นได้ชัดเลยเขาอธิบายให้ตำรวจฟังว่าในขณะที่เขาเข้าไปใกล้บริเวณที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆบนถนนเส้นดังกล่าวนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีมือที่เต็มไปด้วยขนยุบยับโผล่ขึ้นมาจับพวงมาลัยและกระชากจนเขาสูญเสียการควบคุมเวลาต่อมาคนที่ตั้งตัวว่าเป็นคนทรงเจ้าก็ได้ขับรถผ่านถนนเส้นนี้ในขณะที่เธอกำลังขับผ่านบริเวณดังกล่าวเธอก็มองเห็นมือที่เต็มไปด้วยขนคู่หนึ่งไต่ขึ้นมาตรงหน้าต่างรถของเธอ